ค่ะมาคุยกันต่อกับรายการ News Hour ชั่วโมงข่าวสุดสัปดาห์นะคะเดี๋ยวแวะทักทายคุณผู้ฟังหน่อยคุณผู้ชมกันหน่อยดีกว่านะคะ
อ่า
มีพี่โตชีเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวผมเริ่มอิ่มพอดีเลย
<laughs> ขออภัยที่เล่าเรื่องอาหารต่างๆเป็นอาหารทำให้รบกวน <laughs> การบริโภคอยู่
ลืมไปว่าเราคุยกันตอนช่วงมื้ออาหารเย็นพอดี
ใช่ใช่ใช่
<laughs> อ้าวแต่พี่เพนสีบอกว่าหนูนาอร่อยค่ะ
น่ะเห็นไหม
นี่
คนก็มันหอมมันมีเนื้อเยอะหนูนามีเนื้อเยอะมันหอมใช่
เนื้อมันเยอะใช่ไหม เขาเอาไปทำเมนูอะไรอะคะย่างเหรอปิ้งย่างใช่ไหมคะ
ปิ้งอ่ะปิ้งย่างอ่ะปิ้งย่างใช่ใช่ ปิ้งย่างมันหอมอ่ะ ถ้ามันย่างไฟอ่อนๆนี่ไฟตกชีชีชีนั้นมันเหลืองมัน เนื้อมันเยอะไง
ค่ะ
ฮะ
พี่โตชิลองดู
หนูเหมือนกระต่ายอ่ะใช่ไหมกระต่ายกับหนูก็ไม่ต่างเท่าไหร่นะมันอยู่ในนาเหมือนกัน
อยู่ไอ้นี่เดียวกันค่ะ พี่เรนูบอกหัวลำโพงก็เยอะ แต่ว่าช่วงนี้ทำฟุตบาทไม่รู้ว่ามาแถวราชดำเนินหรือเปล่านี่พูดถึงคนไร้บ้าน
ใช่ เมื่อก่อนที่สนามหลวงยังเปิดอยู่เขานอนกลางสนามหลวงทั้งคืนใช่ไหม แล้วพวกนี้ก็ต้อ่งทนกับยุง
ใช
แต่ดึกดึกดึกต้องมาดึกดึกต้องยุงทั้งหมด
ใช่ค่ะ ค่ะ เนี่ยนะคะ มี พี่นารานุชบอกว่าวันนี้ฟังแล้วเศร้ามากๆสิ้นหวังสุดๆเราจะทำตามสัญญามาโกงมาแทะประเทศสุดๆอันนี้คุณผู้ชม แชร์ความเห็นมานะคะแล้วก็ พี่วิชัยแนะนำกลยุทธ์มาบอก ให้กินน้อยๆรอดทุกสถานการณ์ครับสบาย
อ๋อใช่ ใช่ ลดพุงด้วย
ๆลดพุงได้
นะ ลดพุงด้วย
กินแบบมีประโยชน์อ่ะคืออย่าปริมาณ
ใช่
กินแบบที่ถ้าเรากินปุ๊บ มันมีประโยชน์กับร่างกายเรา อย่างเงี้ยนะพี่โสอันนี้เป็นกลยุทธ์ที่
ใช่ใช่
ดีกับสุขภาพด้วยดีกับเงินในกระเป๋าด้วย
คือตอนเช้าบางเช้านะ ผมทานไอ้ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นไป2ช้อนเนี่ยนะ
เอาพี่โสดื้ออย่างนั้นนะฮะไหม
แล้วก็ไข่ต้ม2ลูกนะไข่ยางมะตูม2ลูก
นะคะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขนมปังแผ่นเดียว อิ่มเพราะว่าน้ำมันมะพร้าวมันมี <laughs> มันทำให้เราอิ่มได้นาน
เรา อิ่ม
ใช่
แล้วพี่โสทานมื้อเที่ยงอีกทีก็
มื้อเที่ยงก็ตอนเที่ยงเที่ยงครึ่งนี่แหละบ่ายที่บ่ายบ่ายโมงบ่ายสองโมงบ่ายสองโมงอ่ะบ่ายโมงบ่ายสองโมง
บ่ายๆบ่ายต้นๆหน่อย
นะ
ค่ะ เนี่ย อ๋ออ้าว
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยทำให้อิ่ม เพราะมันมีไขมันมีให้พลังความร้อนด้วยแล้วตัวไม่แห้งเลยนะ
ค่ะ นี่ ค่ะ
ทานแล้วตัวไม่แห้ง ผิวพรรณจะดูมันมีชุ่ม
พี่ โสทานช้อนชาใช่ไหม
ผมช้อนโต๊ะเลย2ช้อนเลย
อ๋อช้อนโต๊ะ2 ช้อน
เทใส่ขวดช้อนแล้วก็ตักใส่2ช้อนติดต่อเลย คือบางคนจะทานไม่ได้เพราะว่า เลี่ยนใช่ไหม
ใช่นงเคยอยู่
ใช่บางคนถึงบอกไม่ไหวนะ พอทานแล้วเนี่ยมันจะมีขับเครื่องข้างในแล้วก็
ใช่ใช่
หมดเลยไม่มีเหลือใช่
ดีมาก จำได้แต่ก็ทำใจอยู่เหมือนกัน
ผมไม่ทำใจตื่นเช้ามาก็ใส่ 2 ช้อน
พี่โสโอเคใช่ไหมเดี๋ยวนงเริ่มใหม่ดีกว่า
สองช้อนสองช้อนโต๊ะใหญ่ๆนะช้อนโต๊ะใหญ่เลยนะ
สองช้อน ค่ะ
สองช้อนแล้วก็อิ่มแล้วตามด้วยไข่ต้มเนี่ยต้มไม่สุกอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ยำมะตูม
ค่ะ
ขนมปังก้อนหนึ่ง อาจจะมี โยเกิร์ตอีกถ้วยหนึ่งแค่นั้นพอละ
ค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นถ้าเกิดใครหาซื้อไม่ได้ก็ของ Manager มีนะคะ
ใช่ อันนี้ผมทาง manager นี่แหละ
ของ Manager
ขวด550 บาทนะ
นี่แล้วมีอีกค่าหนึ่งที่ขึ้นพี่โสแต่รู้สึกเหมือนเขาตรึงแต่ตรึงจริงผมไม่แน่ใจในตลาดเป็นยังไงคือน้ำมันปาล์ม
เอาขึ้นละเห็นบอกขึ้นละ
ขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
น้ำมันปาล์ม เนี่ย
เขาว่าน้ำมันปาล์ม นี่ไงเขาเข้าไปใช้ใน ไอ้แก๊สโซฮอล์ด้วยไง
อืม
ดีเซลด้วยไง
อือหือ นี่นะ อ้าว โอเคนี่พี่วัสรุตบอกว่าคั่วหนูก็ได้อ่อมหนูก็ได้ครับ แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบนะ แกงยังได้แกงเผ็ดยังได้เลย แกงเผ็ดก็ได้
<chuckles> เนี่ย พี่มุจลินบอกตู่สอนให้ประชาชนกินอยู่แบบทหารเกณฑ์ครับ น้ำต้มกระดูกไก่กับข้าวเปล่า <chuckles> ใช่มีภาพเดี๋ยวเอาภาพขึ้นมาดูพี่โสไม่ความพี่โสพูดไปยังคะ ก็คือของแพงใช่ไหม ก็มีรถพุ่มพวงเป็นรถทหาร
อ๋อทหารพุ่มพวง หมู89 บาทต่อกิโลทหารพุ่มพวง
ใช่ รถทหารพุ่มพวงนี่
หนทางออกมีผักชีก็ทหารนะหมูทหารหมูพุ่มพวงทหาร
นี่ มีไก่มีผัก
ใช่
เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนี่ นะ
พุ่มพวงทหาร
แล้วทำไมเขาขายได้ถูกเงี้ยคะพี่โส
ฮะ
เขาทำไมเขาขายหมูได้กิโลละ89 บาทเขาไปซื้อมาจากไหนอะ
เขาบอกว่าทหารเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูผมก็ไม่รู้เขาเลี้ยงที่ไหน แต่ว่าบางค่ายทหารมีโรงสีไง เขารับซื้อข้าวสารโดยตรงจากชาวนา
ก็คือข้าวอะโอเค
สีข้าวให้ทหารกินไงข้าวแต่ว่าเลี้ยงไอ้ผักชีที่เขาปลูกก็ยังไม่ทราบตกลงที่เขาปลูกแล้วนะ
อืม ค่ะ
แต่เราก็ไม่เห็นรถทหารที่มาช่วยขนรับจ้างบริการแข่งกับ
แม่ค้า
พ่อค้าแม่ค้า
แม่ค้าแผง
ใช่แต่ว่าเนี่ยเขาหมูขายกิโล89
อืม
บาท มาขายวันละกี่ตันกันไม่รู้
ใช่ แล้วก็อยู่ที่จุดไหนบ้างอะไรแบบเนี้ย นะคะ เนี่ยทหาร เป็นทุกอย่างแล้ว <chuckles>
เป็นก็เลยเป็นทางออกสุดท้ายของประเทศเหรอ
เป็นทุกอย่าง
นะ การเมืองทางตันก็ต้องรัฐประหาร
ไม่แต่พอออกปุ๊บไปเจออะไรนี่คืออีกเรื่องนะ
ใช่
<chuckles>
นายกไม่มีก็ เป็นต้องเป็นทหาร ถ้าอยู่นานด้วยนะ
อยู่นานเลยอ่ะ
ใช่
เนี่ยแล้วก็ไปอยู่กันอย่างเงี้ยอยู่กันแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ใช่
นะคะ
คือเป็นการทำร้ายประเทศส่วนหนึ่ง
อ่ะทีเนี้ยคือสิ่งที่เราคุยกันเนี่ยปัญหาอะไรสภาพชีวิตที่มันรู้สึก อับจนเหลือเกินนี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเห็น เรียกว่าอะไร
แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เหรอ
แสงสว่างหรือแสงสว่างหรือเปล่าก็คือจะมีเลือกตั้งซ่อมแล้วไงคะพี่โส
หาหิ่งห้อยให้เจอก่อน
อ๋อ
แสงหิ่งห้อยให้เจอก่อนแล้วกัน
แล้วค่อยหาแสงสว่าง
อย่าว่าปลายอุโมงค์เลย เลือกตั้งพรุ่งนี้ก็ไม่มีบ้านเมืองไม่มีอะไรดีขึ้น ไม่มีรับรองไม่มีอะไรดีขึ้นเชื่อเถอะ
อ่าฮะ ค่ะ
ถึงเลือกตั้งทั่วไปครั้งหน้านะบ้านเมืองก็จะไม่มีอะไรขึ้นถ้าตราบใดที่กลุ่มที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ตรงวันนี้นะยังกลับมาอีกสลับขั้วสลับเครื่องสลับข้างสลับนั่นแหละ
อ่าฮะ ค่ะ
ไม่มีอะไรดีขึ้น
อืม อืม ที่ไปค่ะ
เพราะว่าอย่างคุณกรณ์ว่ามันต้องมืออาชีพ
ต้องมืออาชีพ
ต้องคนที่รู้ปัญหา นะ อย่ามาถามว่าถ้าไม่เอาลุงตู่จะเอาใครนะ
<chuckles> คำถามนี้
เดี๋ยวจะตอกหน้ากับผมบอกหลายทีแล้ว ว่ามีคนเก่งอยู่
ไม่ต้องห่วงอ่ะ
นะจะให้บอกอีกรอบก็ยังได้ว่าคนมีฝีมือจริงๆเขาทำแต่เขาคุณให้เขามาป่ะล่ะ
อืม
คุณน่ะสิ่งแรกก็ว่าคุณเอาพวกนี้ออกไปก่อน
ค่ะ
นะคนเก่งขึ้นมาได้
อือฮะ แต่พรุ่งนี้คือที่ไฟกันเยอะๆเลยก็คือพรรครัฐบาลด้วยกันคือพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์ ซึ่งอย่างเมื่อวานเนี่ยเป็นวันโค้งสุดท้ายของการหาเสียงวันนี้เขาก็หาเสียงต่อนะคะ
ใช่
แต่เมื่อวานเนี่ยช่วงค่ำๆไงเพราะว่าเป็นวันศุกร์ไงต้องของพลังประชารัฐมีลุงป้อมลงไป
วันนี้วันพัก วันนี้มันไม่มีวันนี้มีหาเสียงพรุ่งนี้เลือกตั้งใช่ไหม
พรุ่งนี้เลือกตั้งวันนี้มีตอนเช้าๆแล้วก็ตอนเย็นๆนี่คือห้ามแล้ว 6 โมงก็คือห้ามแล้ว
ใช่ 6 โมงเลิก ใช่
แต่อย่างเมื่อวานเนี่ยลุงป้อมลงก็เลยต้องเป็นช่วงค่ำเพราะว่าเดี๋ยวหาว่าใช้เวลาราชการอีก <laughs> ก็เลยต้องค่ำๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะแต่จริงๆเขาเรียกว่ามันเป็นสไตล์ของการหาเสียงหรือว่าเขาไฟกันจริงเปล่าไม่รู้ไฟกันจริงๆหรือเปล่าเพราะว่า
มัน เล่นลิเกหลอกเด็กให้ชาวบ้านดู
ใช่ไหม
อาจจะเหน็บของจริงแฝงของจริงไว้หน่อยหนึ่งหลอกด่ากันอีกฝ่ายหนึ่ง
อ่า ฮะ
ใช่ไหม
เนี่ยหมัดเด็ดๆอย่างเมื่อวานนี้ก็คือเอาของเมื่อวานก่อนนะคะ มีลุงป้อมเนี่ยก็ไปอ้อนคนสะเดาใช่ไหมว่าขอคะแนนเสียงนะคะแล้วก็เวทีเดียวกันคุณธรรมนัส เจอกรณีที่บอกว่าให้เลือกคนรวยไม่เลือกคนดีใช่ไหม อย่างเงี้ยนะคะเมื่อวานก็เลยไปยืนยันบอกว่าไม่ได้ดูถูกคนจน เติบโตมาจากน้ำและก็ข้าวของคนใต้นะ แล้วก็มีการแขวะไม่รู้พูดถึงใครบอกว่า
พูดถึงประชาธิปัตย์
ไม่ได้
บอกให้เลยอ่ะ
<laughs> เขาบอกว่า พรรคพลังประชารัฐนี่นะคือ เราถนัดทำอย่างเดียว
ไม่ดีแต่พูด
ไม่เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น
อันนี้ว่าประชาธิปัตย์โดยตรงเลยล่ะ
กลืนน้ำลายตัวเอง
ที่มองไม่หนุนทหารใช่ไหมไม่หนุนเผด็จการทหารใช่ไหมนั่นแหละซบซานเข้าไปหาเขา
นี่นะ
เช็ดทับบูธ
บอก ไม่เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นกลืนน้ำลายตัวเองไม่ได้พูดมาก ถนัดทำอย่างเดียวอันนี้เนี่ยผู้กองแบบฟาดแบบนี้เลยนะแล้วก็
ฟาดใส่หัวหน้าพรรคจุรินทร์เลยนะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เลย
ฟาดเลยแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งปราศัยบอกว่า บอกไม่อยากพูดเรื่องหมูแพงเพราะเป็นนโยบายแต่คนปฏิบัติหรือเจ้ากระทรวงซึ่งประชาชนก็รู้ว่าเป็นใครนั้น
ก็ประชาธิปัตย์ทั้งสองพรรคทั้งสองกระทรวงนั่นแหละ
บอกว่าดูรายการข่าวรายการหนึ่งบอกว่า มีผู้แทนกระทรวงหนึ่งนะผู้แทนกระทรวงหนึ่งออกมาบอกข่าวดีให้ประชาชนรู้คือราคามาม่าไม่ขึ้น <laughs> บอกอันนี้เหรอเป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจมาก กินจนผมจะร่วงหมดแล้วเอ้ยไม่ต้องพูดนะว่าเป็นใครเป็นคนพูดแบบคนอย่างพลังประชารัฐหลายๆคนที่พูดงั้นเนี่ยพวกเราไม่ได้พูดเอามันหรือเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นแต่ก็กลืนน้ำลายตัวเอง พลังประชารัฐไม่ทำแต่ ไม่ถนัดคือพูดไม่เก่งแต่ทำเก่ง
ประชาธิปัตย์ถอนตัวมาเลยเดี๋ยวนี้เลย นะ
ดูเขาฟาด
ถ้าคุณไม่หนุนเผด็จการทหารนี่ที่คุณคุยนะคุณถอนตัวมาเลย แล้วคุณจะไม่กล้า
ค่ะ
เพราะคุณยังมีอะไรห่วงใยอยู่ข้างนั้นอยู่
ซึ่งทางพลังประชารัฐรัฐบาลเนี่ยเขาก็รู้พรรคนี้เขาก็รู้ว่า
ก็ขณะคุณเทพไทยยังท้าเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่พี่โส
คนเขาเองยังท้าเลยแต่เขาไม่เอาเขาไม่ออก เอาช้างมาลากก็ไม่ออก
ไม่ออก เพราะว่าคือพลังประชาธิปัตย์เขาก็เหมือนกับเขาบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าไม่ต้องส่งลงนะแบบมารยาทเขาพูดเรื่องมารยาทอะไรอย่างเงี้ยท้ายที่สุดก็คือพลังประชารัฐก็ส่งลงใช่ไหม แล้วก็เป็นคนแบบในพื้นที่เดิมที่เป็นเจ้าของพื้นที่แล้วก็เป็นประชาธิปัตย์เดิมอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีข่าววงในเขาบอกว่าเขาจะแบ่งคนละอันแต่ประชาธิปัตย์จะขาดทุนไงเพราะของเดิมประชาธิปัตย์ใช่ไหมแต่ครั้งนี้ก็บอกคุณจุมพลก็ไปก็แล้วกันเนี้ยน้องนี่แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็
ค่ะ แบ่งกันคนละอัน
น้องชายแล้วก็ไป
แบ่งกันคนละเก้าอี้
แบ่งคนละอันใช่คนละเก้าอี้
อ๋อเออ
ก็ ยังดีก็ได้สองเสียสอง
อ๋อ
การเมืองเป็นอย่างนี้แหละ
เออ มันเป็นอย่างนี้ นี่เนี่ยคุณเทพไทยพูด
ก็กลืนน้ำลายได้ไง
ค่ะ คุณเทพไทยบอกงี้ บอกว่า คือ เคยเตือนไปแล้วว่าโดยหลักการถ้าพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเสียที่นั่งพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันก็ไม่ส่งคนไปลงแข่ง เพราะท้ายที่สุดแล้วก็จะแข่งกันเอง ระหว่างพรรคร่วมใช่ไหม และไม่ได้เกิดผลดีกับรัฐบาล นอกจากจะเกิดความหมางใจถ้าแข่งกันรุนแรง ขณะเดียวกันรัฐบาลก็ไม่ได้อะไร เพราะที่นั่งเท่าเดิม
อืม
นี่ไง บอกที่เสียไปก็เป็นของพรรคร่วม และพรรคร่วมอีกพรรคหนึ่ง มาแข่ง ถ้าได้มาก็ยังอยู่ในรัฐบาล คะแนนก็เท่าเดิม
อืม
ได้ไม่คุ้มเสีย นักการเมืองเขามองงี้
ใช่ไง ใช่
นี่นะ นี่คือความคิดนักการเมือง
ใช่ ใช่เขาสามารถถ้าเกียร์เสียได้เกียร์เสียได้สู้เอียได้สู้เอียได้เลย
เนี่ย นี่ไง นี่คือเราเห็นเลย
หัวกับหัวได้เลย
ที่พูดอย่างนี้คือ <laughs> หัวก็หัวได้
หัวกับหัวได้เลย
ถ้าหลบก็หลบ คือได้ไม่ได้เนี่ย คือสิ่งที่เขาคิด
แต่ว่า แต่มันสิ่งที่เขาไม่มีไง คือมารยาท ทางการเมือง
ทางการเมือง ไม่มีทั้ง
ขาดมารยาททางการเมืองคือมันไม่มีอยู่แล้วเพราะคุณไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มี
คุณมาถามในสิ่งที่คุณไม่มีได้ไง
<laughs> ใช่ ไม่เคยมี
ไม่มี
เนี่ยแล้วคุณเทพไทยบอก ส่วนตัวเห็นว่าคำเตือนของนายจุรินทร์ไม่สามารถจะทำให้พลังประชารัฐในฐานะแกนนำรัฐบาลรู้สำนึกถึงความมีมารยาททางการเมืองได้พรรคประชาธิปัตย์ควรยื่นคำขาดไปเลยว่าถ้าพลังประชารัฐส่งคนแข่งเลือกตั้งซ่อมกับประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์จะขอทบทวนการเข้าร่วมรัฐบาลหรือขอถอนตัว
โอ้ยทบทวน ไม่ต้องทบทวนคุณถอนตัวไปเลยแน่จริงถอนตัวมาเลยไม่ต้องทบทวนทบทวนทบหอกทบอะไรหงาวทบล้าว แหลนอะไร ฮะ
ทบหอกด้วยนะ
เออ ฮะทบง้าวทบอะไรอะแหลนเหลือนะก็ว่าไป
<laughs> เนี่ย นี่นะก็ แต่ถ้าเกิดว่ายื่นคำขาดแบบนี้ไปแล้วซึ่งแหมคุณเทพไทยจะพูดเลยตอนนี้มันทันหรือเปล่าเนี่ย ถ้าพลังประชารัฐยังดึงดัน ก็ให้มันรู้กันไปว่าเขาจะยอมเสียขุนเพื่อแลกกับเบี้ย ก็พรุ่งนี้จะลงแล้วพรุ่งนี้จะลงคะแนนแล้ว
ถอนตัวเลยแน่จริงถอนตัวเลย
ถอนแล้ว ถอนตอนนี้เลยเหรอ
ฮะ
ตอนนี้เลยเหรอคะ
ถอนเลย
ถอนจากรัฐบาลใช่ไหมถอนจากเรือแป๊ะ
เออ ใช่ถอนตัวจากนี่เลยรัฐบาลเลยแน่จริงนะ <laughs> ไม่มีทาง เอาช้างในทั่วประเทศมาลากก็ไม่ออก เพราะมันมีอะไรเชือกหน้ากากกับเชือกถุงมืออนามัยมันอะไรมันมัดแข้งมัดขาอยู่
ถุงมือยางหน้ากากอนามัย
ใช่ใช่ใช่
พี่โสสมัครสนธิเรียบร้อย
สลับกันนะ
สมัครสนธิเรียบร้อย
ทั้งสองอย่างอนามัยนะทั้งคู่นั่นแหละ
<laughs> นี่นะ ส่วนมีนายก่อแก้วพิกุลทองก็ออกมาตีเนี่ยเขาบอกว่า คือ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นนั่งร้านให้เผด็จการสืบทอดอำนาจมาจะเกือบ8ปีแล้วและที่ผ่านมาก็ผิดพลาดในหลายเรื่องนะอยากฝากไปถึงนายจุรินทร์ว่า คุณสมบัติ ท่านนายจุรินทร์เนี่ยนะมีคุณสมบัติความเหมาะสมที่จะเป็นนายกได้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนี่นะแต่สิ่งที่นายจุรินทร์ต้องทำหากจะเป็นนายกคือหยุดเป็นนั่งร้านให้เผด็จการเสียก่อน
คุณนี่ก็ไปยุให้เขาออกเขาไม่ออกอยู่แล้ว ที่เขาบอกคุณสมบัติเป็นนายกได้เนี่ยนะ ที่ตามโพลละซุปเปอร์โพลใช่ไหม
นายกบางโพนายกบางโพพี่โส
นี่บางโพลบางโพลไม่บางโพลนะบางโพล
ใช่ บางโพ
<laughs> ซุปเปอร์โพลนั่นแหละใช่ไหม
นายกบางโพ
ซุปเปอร์โพลใช่ไหม
ใช่
ซุปเปอร์จริงๆ
ค่ะนี่ นะแล้วก็ ส่วนคุณจุรินทร์เองวันนี้ก็ลงพื้นที่นะคะปรากฏว่า ในการลงพื้นที่ที่อำเภอสวีที่ชุมพรน่ะระหว่างหาเสียง ปรากฏมี เจ้าของร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้ารายหนึ่ง บุกมาเลยมาแบบ มาพูดกับคุณจุรินทร์บอกว่า อย่าปล่อยให้ราคาสินค้าขึ้นอีกเลย เนี่ยมาบอกเลยนะ บอกว่าอย่าปล่อยให้ราคาสินค้าขึ้นอีกเลยเพราะว่าตอนนี้ราคาสินค้าขึ้นแบบสุดๆคุณจุรินทร์ตอบบอกว่ากำลังแก้ปัญหานี้กันอยู่โดยราคาไข่ไก่เริ่มลงแล้ว
เขาพูดในทั่วไปว่าพูดเรื่องไข่ไก่อ่ะ
บอกไข่ลงแล้วนะเมื่อวานนี้ลงมาแล้ว เพราะว่าไปกดราคาหน้าฟาร์มไม่ให้เกินไงฟองละ2.90 บาท เนี่ย พอพูดงี้ต่อ คุณเจ้าของร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าคนนี้พูดต่อบอก พัดลมก็ขึ้น บอกพัดลมราคาสูงขึ้นตั้งแต่เมษายนปีที่แล้ว คุณจุรินทร์ก็ คือช่วงนี้ไงเวลาประชาชนมาคุยด้วยก็ต้องคุยไงพี่โสเพราะช่วงนี้กำลัง จะต้องหาเสียงใช่ไหมเลือกตั้งซ่อมอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย
ที่จริงคุณจุรินทร์บอกว่าจริงๆผมไม่เจอพัดลมยังสายหน้าเลย
ฮะ พัดลมใส่หน้า <laughs> พัดลมใส่หน้านะ เนี่ยคุณคนนี้เขาบอกพูดพัดลมราคาสูงอะไรเงี้ยคุณจุรินทร์ตอบบอกว่าอ้าวแล้วเขาไม่แจ้งให้รู้ก่อนปรับราคาเหรอ เนี่ย
ช่างไร้เดียงสายิ่งนักนะตาใส
คือดูวิธีการ
แหนว ดูแม่อ่อนโตอ่อนเยาว์ต่อโลกเหลือเกิน นะ เห็นตั้งแต่เห็นทุ่งหญ้าแพรรี่กำลังดอกบานสะพรั่งนะ
เนี่ย
ใช่ไหม
ดูสิพี่โส
<laughs> ตาใสแหนว นะ ไร้เดียงสาเหลือเกิน
เนี่ยเหมือนวันก่อนที่
ถามด้วยความซื่อ สุจริตใจให้เป็นที่ตั้ง
ค่ะเนี่ย นะบอกว่าแล้วบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปดูเรื่องนี้ให้ ก็รับปากนะว่าจะไปดูเรื่องนี้ให้
คุณไปดูทุกเรื่องคุณไปดูเถอะตั้งแต่มาที่ฟันยันเรือรบนั่นแหละ นะไปดูเถอะมันขึ้นหมดแล้วตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดทุกอย่างขึ้นหมดอะ
ขึ้นหมดขึ้นหมดใช่พี่โส
นะ
แล้วคือแบบมันเป็นช่วงจังหวะเวลาไงพี่โสอย่างเช่นว่าสมมติเพื่อนข้างๆร้านเราอย่างเงี้ย ขึ้นข้าว ผัดสักขึ้นมาจานละสัก5 บาทเงี้ย เราก็ขึ้นใช่ไหม
ใช่
ร้านนู้นก็ขึ้น
แน่นอน อ้างว่าค่าน้ำมันลดน้ำมันขึ้นอ่ะ น้ำมันขึ้นราคา
ต้นทุนขึ้นไปหมดเลยตอนเนี้ย
ใช่
เนี่ยมาพ่อค้าแม่ค้าอะไรก็ขึ้นหมดตอนเนี้ย
ทุกอย่างแพงหมดยกเว้นอย่างเดียวมีเมียถูกเสมอ
<laughs>
<laughs>
มุกนี้มาอีกแล้ว
ใช่มีเมียถูกเสมอนั่นแหละต้องบอกนะ
จริงไหม
คงจริงมั้ง
<laughs>
ส่วนใหญ่ว่าจริงนี่ใช่ไหม
จริงแท้แน่นอนอันนี้น้องพูดได้เลย
<laughs> มีแต่เมียถูกเสมอป่ะ
ถูกเสมอ
<laughs>
นะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยที่ลุงป้อมไปหาเสียงอะพี่โสมีอยู่ประโยคนึงนี่ ปราศัยเนี่ยนะบอกว่า เนี่ยอยู่ในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์มา8 ปีแล้ว
อืม
พูดงี้เลยนะ
เออ
อยู่มา8 ปีแล้วได้ทำงานหลายอย่างเพื่อช่วยประชาชนให้คนไทยอยู่ดีกินดีและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คือไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าคนฟังนี่เป็นไงนะ
ลุงป้อมนี่คงจะอยู่ในอีกโลกหนึ่งอะ
ค่ะ
นะเพราะว่า อยู่ในโลกที่อยู่ในป่ารอยต่อไง ฮะ ฮะ
เหรอ
อยู่ในป่ารอยต่อ
เป็นเหมือน คล้ายๆกับป่าหิมพานต์แต่ว่านี่เป็นป่ารอยต่อ
ใช่จะไปอยู่กับนางมักกะลีผลนั่นน่ะนั่นน่ะฮะ
อา
มานางหิมพานต์ป่ารอยต่อฮะ
ค่ะ
แต่ว่า ประเทศไทยมันขาดจากรอยต่อป่ารอยต่อไปตั้งนานแล้ว
อืมไม่เหลือนะ
มันไม่เหลืออะไรแล้ว มันต่อไม่ติดตั้งนานแล้ว
อืม คือในนั้นกับข้างนอกเนี่ย
คนละโลก
อะฮะ
เพราะเรนโลกนั้นคนที่อยู่ในนั้นน่ะไม่ต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน น้ำไฟฟรีใช่ไหมผู้อยู่อาศัยนั้นก็
ฟรี
รถหลวง
อืม
น้ำมันฟรี
อืม
มาทำงานก็มีอาหารกลางวันฟรี
ใช่
ค่าทางด่วนก็ไม่เสีย
เออ
มีคนขับรถเสียเรียบร้อยเลย
ค่ะ
ไม่มีต้นทุนชีวิตไม่มีต้นทุนอะไรเลย เงินเก็บตลอดทุกบาททุกสตางค์
อืมอืมเพราะฉะนั้นอะไรแพงเนี่ย
เขาไม่รู้สึก
ไม่รู้สึก
นะ
ไม่รู้สึกจริงๆนะอะไรแบบเนี้ยคือถ้าไม่ได้ควักจังตังออกไปจ่ายอย่างเงี้ยจะไม่รู้สึกนะ
รู้สึก ก็ถามว่า สมัยก่อนเนี่ยนะสมัยจอมพลประภาสยังอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นสิงห์มหาไทยเนี่ยเสาร์ที่ก็จะไปเดินสนามหลวง
ค่ะ ค่ะ
นุ่งเกงขาสั้นนะ
อืม
พลเอกประภาสจอมพลประภาสเนี่ยไปเดินสนามหลวงไปดูพระดูนั่นดูนี่นะ
อือฮึ
แล้วมีคนติดตามแค่ 2-3 คน
ค่ะ
ถามว่ายุคนี้มีใครกล้าเดินถนนบ้าง3 ป forever มีใครกล้าเดินถนนบ้าง กล้าไปเดินไหม กล้าไปเดินสวนจตุจักรไหม
อืมเดินเดินแบบเดินเองนะ
เดินเองสิ
ไม่ใช่ว่าไปกับแบบอ้าวเลือกเบอร์นี้เบอร์นั้นไม่ใช่นะ
โอ้ยมีขบวนมาเคลียร์พื้นที่นั่นนี่นู่นนะ
เออ
ฮะ ถามว่ามีกล้าไปเดินไหมอ่ะ ถ้าไม่กล้าเดินสวนจตุจักรก็ไปเดินแถวเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์แถวสยามสแควร์กล้าไปเดินไหม
อืม
กล้าไปเดินไหมเดินแบบ
อืม
มาซื้อของเนี่ยเหมือนกับนายกอังกฤษเนี่ยขี่จักรยานกลับบ้านเนี่ยกล้าไหม
เออไปชอปปิงซูเปอร์มาร์เก็ตเองเงี้ย
ใช่เหมือนกับนายกแทชเชอร์เนี่ยเหมือนนายกแมร์เคิล
ไมเคิล
เนี่ยกล้าไหม มาอย่างทีโอ้โหล้อมหน้าล้อมหลัง เหมือนกับรบจับศึก นะ
อืม
กล้าหรือเปล่าล่ะ หลบอยู่ในบังเกอร์
ค่ะ คือไม่ได้เผชิญไม่ได้เจอกับสภาพความเป็นจริงของใช่
คือไม่ติดดินอ่ะ
ใช่ลองดูสิประมาณเย็นๆนะถ้ามาแถวถนนตรงเนี้ยทำเนียบเนี่ยที่จะสร้างรั้ว4 เมตร <chuckles> แต่มันไม่ไปสร้างเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ไม่สร้างแล้ว
เย็นๆหน่อยอ่ะ โอ้โฮจะมีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งคือแบบ กันมาแต่ไกลเลยอะ
ใช่
กันมาแต่ไกลเพราะว่าจะมีรถ ขบวน ออกมาจาก ในทำเนียบ
ใช่
เลี้ยว กลับบ้าน
ใช่เขาจะกลับขึ้นทางด่วนไปเลยของฟรี
นี่คือภาพซึ่งไม่เคยเผชิญกับ ของจริงๆไม่เคยเห็นของจริง
ไม่เคยเห็นของจริงบนถนนไม่เคยชีวิตคนหนึ่งคือขึ้นจากปุ๊บเนี่ยจากทำเนียบไปก็จากยมราชก็กิโล2 กิโลอ่ะ
อืม
แล้วก็ ลอยฟ้าถึงดินแดงก็เลี้ยวเข้าเลย
อืม อา
ไม่เคยเห็นชีวิตตามสองข้างถนนไม่มีเลยไม่เห็นเลย
ใช่ค่ะ
ว่าประชาชนสองข้างทางน่ะเขามีสีหน้าอย่างไรบ้าง
อืม
เจอนั่งรถเมล์ตาลอย
นั่งรถเมล์รอยังไงบ้าง
ตาลอยน้ำตาสายตาไม่มีแห้งผาก
อืม
นะ
ใช่
สีหน้าระทมทุกข์เมื่อก่อนในไทยแลนด์เป็นสยามเมืองยิ้มตอนนี้เนี่ยมีแต่ความทุกข์ระทม
ใช่
ไปดูตามถนนหนทางตามข้างถนนหนทางเนี่ย มีประชาชนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสคุยของเราต่อที่กันหรือเปล่า ไม่เคยเห็น
จริงๆก็เนี่ย
จากยมราชลงถึงดินแดงปุ๊บเข้าบ้านเลย
เข้าบ้านเนี่ยใช่ไง
ภายใต้การรักษาอารักขาอย่างเต็มที่เข้มงวด มดไม่ไต่และไม่ตอม
ค่ะ
ชีวิตห่างเหินประชาชน ปรากฏตัวที่สนามกอล์ฟอย่างนี้
อืม
นะหรือว่าที่ไปเปิดงานก็ท่ามกลางความอารักขา นะ
มันซึ่งไม่ใช่ภาพจริงๆ
ไม่เคยสัมผัสกับประชาชนไปถึงก็มีการจัดฉากบุรีรัมย์ไปอุดรเนี้ย
<chuckles> ซ้อมเชียร์
ใช่กองเชียร์
<chuckles> ซ้อมเชียร์ เนี่ยก็เลยจะไม่ถึงบอกว่าไม่ความสามารถหนึ่งเรื่องหนึ่งแต่จิตใจ ของการเข้าใจว่าความเดือดร้อนเป็นยังไงอันเนี้ย
เขาไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งอย่าลืมเขาไม่ได้เป็นจากการเลือกตั้งประชาชนไม่เลือกเขาเข้ามา
มันอีกเรื่องหนึ่งอืม อืม อืม
เขามาโดยการยึดอำนาจฉะนั้นเขาย่อมไม่เห็นหัวประชาชนอยู่แล้ว
อืม
ไม่สนใจประชาชนอยู่แล้ว
อืม
และไม่ต้องไปหาเสียง
อืม
ที่หาเสียงเพราะต้องการหาคะแนนตามสภาพลุงป้อมบอกว่ารัฐบาลจะทำให้คน ไทยสุขสบายขึ้นนะจากที่ผ่านมา7 ปีกว่าไม่ทำอะไรเลย จะมาทำตอนที่หาเสียงนี่แหละ
อืมตอนท้ายท้ายๆเนี่ยอืมใช่ นี่นะถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อยากจะให้ท่านลองอาจจะไม่ต้องทำตัวเป็นโอ้โหหัวหน้ารัฐบาลเป็นท่านนายกก็ได้เป็นคุณลุงคนนึงเนี่ยจริงๆนะ ไม่ต้องให้คนจำได้ก็ได้ปลอมกายอะไรไปก็ได้ลองไปดูชีวิตผู้คน ตอนนี้ซะหน่อย แล้วถ้าท่านยังไม่รู้สึกอีกอันนี้ก็ไม่รู้จะยังไงละ แต่ถ้าท่านเห็นจริงๆก็เชื่อว่าท่านจะต้องสัมผัสได้กับความทุกข์อะ กับความเดือดร้อนอะของคนไทยอะ
คือแม้แต่เขาก่อนหน้าโน้นเขาจะไม่ยังไม่เป็นนี่นะเขาอยู่ในค่ายทหารทั้งหมด
ค่ะ อืม
ถ้าไม่ค่ายทหารก็สนามกอล์ฟ สโมสรกองทัพบก
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เป็นงานอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในเครือแวดวงเขานั่นเอง ราตรีจักดาวงานจักดาวงานนั่นงานนี่ของเขาใช่ไหมวันกองทัพนั่น
งานในแวดวงลักษณะแบบนั้น
ใช่ นะ
อืม
หรืองานที่แต่พอเป็นผู้นำประเทศแล้วเนี่ยก็จะเป็นงานที่ชาวบ้านจัดฉากให้ ไปเปิดงานจิวเวลรี่แฟร์นั่นนี่โน่นไปพูด ไม่สนใจใครจะฟังหรือเปล่า
อืม
อย่างนั้น
อืม
นะ
ค่ะเนี่ย อ่ะวันนี้เราได้ประมาณนี้เลยไม่ได้ไปที่โควิดแต่โควิดก็คือระมัดระวังตัวขั้นสุด
พรุ่งนี้ก็ไม่สายวันนี้ก็3 ล้านทั่วโลก
ใช่ค่ะ
นะ
ขั้นสุดขั้นสุดนะคะแต่ว่าคือบ้านเราเองอย่างเมื่อวานนี้ที่สาธารณสุขพูดก็คือบอกว่า เริ่มทรงตัว นะยอดไม่พุ่งแล้วเดี๋ยวค่อยๆจะค่อยๆลงแล้วก็ จะค่อยๆลดระดับเตือนภัยใช่ไหมอันนี้คือที่เมื่อวาน สาธารณสุขบอกอย่างนี้
เดี๋ยวนี้เขาไม่ประกาศตัวเลขโอไมครอนแล้วนะ
ไม่เขาไม่แยกแยะมั้งพี่โสใช่ไหม
ไม่รู้ อาจจะเราไม่รู้ทำไมไม่ยังไม่ตรวจหรือยังไงไม่รู้
เอาก็อาทิตย์ก่อนนู้นไงที่เราคุยกันแล้วมี
ก็ 5,000 กว่าไง
คุณหมอยงบอกว่าของเราเนี่ยสุ่ม <laughs> สุ่มไง แล้วถ้ามันเยอะๆมากๆอ่ะ
เรื่องสุ่มขอให้เป็นเรื่องพิมพ์ริพายคนเดียวก็พอแล้ว วงการอื่นอย่าไปยุ่งเขาเลย
ไม่ต้องมาไวรัสใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ต้องมาสุ่มอะไรไวรัส
ใช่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 
อ่ะก็ เราได้ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันใหม่
ครับ
นะคะกับรายการ News Hour Weekend นะคะวันนี้เราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ